ครับผมวันนี้ก็จะพามาดูพระแก้ว พระแก้วรัตนะนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นพระ ที่หลวงปู่มั่นก็ใช้รุ่นเดียวรุ่นนี้เหมือนกันนะครับ มีประวัติมีเรื่องเล่าใน ในเว็บในอะไรเขาก็มีบอกนะครับ อันนี้จะมามาชมความสวยขององค์ นี้นะครับ นี่สวยมากเลยครับ เนื้อแก้วความเก่าของเนื้อแก้วนะ จะมีฟองอากาศอย่างเงี้ย เยอะๆ แก้วสมัยแต่ก่อน หน้าพระสวยๆครับ เหมือนเป็นพระลาวนะครับ เรามีซ่อมนิดหน่อย อันนี้ไม่ได้แตกนะครับน่าจะเป็นการลาน แก้วมันลาน ก็เลยกลัวว่าจะแตกเยอะ เนี่ยครับลานอย่างเงี้ย ด้วยความเก่า เห็นไหมเนาะ ดูงี้ก็ได้ ดูดอกดูเลยนะครับ คมชัดดูเม็ด คมชัดเลยครับ นี่ฐานฐานบัว คมชัด รอยลานเนี่ยน่าจะเห็น เนี่ยแก้วเขาเรียก แก้วอ่าแครก ตามระยะเวลานะครับพอแก้วเก่าแล้วมันจะเกิดการแครก นะครับ นี่จะมีฟองอากาศ สมัยแต่ก่อนก็ไม่ได้มี การใส่สารอะไรไปไล่ฟอง ฟองก็เลยเยอะ นะครับ หน้าท่านก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะครับ มีแต่เข็บข้าง นะครับแม่แม่พิมพ์น่าจะเป็น แม่พิมพ์ ประกบนะครับ จะเห็นตรงนี้ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไป นะครับ เนี่ยจะมีลานอย่างนี้หมดเลยนะครับเนี่ย เนี่ย แก้วมันแครก แก้วเก่า สีโดยรวมแล้วก็จะออกเหลืองๆอย่างเงี้ยครับ เหมือน เครื่องแก้วเก่า จะเป็นเหลืองๆ อ่าอย่างนี้เราเห็นได้ชัด นี่จะเป็นกระจายนะครับเหมือน รอยร้าวกระจายกระจาย ดูความงาม นี่ถึงถึงแค่ถึงไปเป็นรูถึงไปอย่างเงี้ยครับ ข้างหลังก็จะเห็นนี่ครับดู ตรงส่วนตรงตัวตรงอกนี้จะตันนะครับ กวางมาถึงตรงนี้ เม็ดผสมนะครับจะเป็นเม็ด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  คมชัด เลยนะครับ ดูหน้าดูตาของท่านนะครับ ก็ประมาณนี้ครับขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ